วันนี้ว่าคิดถึงแฟนๆมา
คิดถึง คิดถึงแฟนๆนะครับผมอืม
เออเป็นยังไงบ้างวันนี้มางานฮิโรโนะ
โหยชอบชอบชอบตัวละครตัวนี้ชอบชอบน้อง
อืม
เออเป็นตัวแรกที่แบบ เปิดอะ เปิดกล่อง
อ๋อ
ก็คือเปิดตัวนี้เป็นตัวแรกเลย
คุณก็ราชากล่องจุ่มอยู่เหมือนกันนะจุ่มทุกไลฟ์
ว่าไป
ตอนนี้แบบว่าที่เรามีนี่มันสูงทะลุเพดานเนาะ
ยัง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 
เออ
ยังยังไม่เยอะขนาดนั้น
แปลว่ายังรับอีก
ใช่ได้
เอออ่ะถ้าเลือก item หนึ่งชิ้นฟุกอยากได้ชิ้นไหน
อยากได้กระเป๋าเนี่ยฮะ
กระเป๋าใบนี้เลยโอเค
ใช่ คือมันเหมือนในตัวในฮิโรโนะด้วย
เออ
เออ
ยังไงเราจะครอบหัวเดิน
ไม่ก็ ห้อยเขามีไว้ห้อย
อ๋อ ก็ไม่รู้ไงนึกว่าแบบเออคุณจะ advance แบบเอาครอบหัวเดิน
<laughs> บ้า
เอออ่ะแล้วมีแบบอยากได้กระเป๋าแบงเดียวเหรอ
ใช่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 ชอบ
เอาวันนี้มาออกงานคนเดียวเหงาเหรอ
อะไรนะครับ
มาออกงานคนเดียวเหงา
ก็เหงา ออกงานคนเดียวมาสองงานแล้วเนี่ย
อ่ะเพื่อนรักไปไหน
ฮะ
เพื่อนรักไปไหน
ไม่เราไปคนละจังหวัดไง
อ๋อ
อืม
ช่วงนี้เพื่อนรักแยกย้ายกันทำงาน
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้เขาก็เวิร์กช็อปละครอยู่แต่ก็มีเดี๋ยวมีไปงานด้วยกันวันที่30นี้ครับของ
อืม อืม
Be Nice
อันนี้คือบอกหรือขิงให้ฟัง บอกให้แจ้งให้ทราบ
บอกเออไม่ได้ขิงเลย
อ่ะอ่ะ วนมาเรื่องกล่องจุ่มดีกว่าเราแบบว่าจากตอนก่อนหน้านี้เห็นแบบว่ามีเล็กๆน้อยๆสองสามบล็อกตอนนี้คือมันแบบ
อ่ะ ใช่ใช่
เวลาไลฟ์แต่ละทีมัน
สองสามร้อย <laughs> ตอนนี้สองสามร้อยถึง
ถึงแล้ววะถึงมันน่าจะเกินแล้ววะ
เกินเกินแหละแต่ไม่ได้นับไงแต่ว่าคาดว่านับจากใบที่แบบได้จากกล่องอ่ะ
ตอนนี้เราอ๋อเราเก็บใบแยกไว้ต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไหนบอก feeling หน่อยดิว่าแบบว่าการแบบ feeling การกล่องจุ่มเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
มันแบบ มันเซอร์ไพรส์
อืม
มันผมเป็นคนชอบอะไรแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแบบ บางทีก็แบบผิดหวังได้ตัวซ้ำบ้างแล้วก็แบบ มีตัวที่อยากได้แล้วเปิดได้เลยอย่างเงี้ยก็มี
ทำไมเราไม่เป็นแบบมาตรการแบบยกบล็อกแล้วจบเลย
ก็ยกบล็อกก็มีแต่ว่าก็จะมี
เออ
พี่ๆแฟนๆซื้อเคยซื้อมาให้แล้วเป็นกล่องเป็นกล่อง
อืม
อ่าฮะมันก็จะมีตัวซ้ำใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่าฮะ
เราคิดว่าเราทำแบบคอนเทนต์แบบว่าเปิดน้องๆให้ทุกคนได้ดูไหมว่าแบบเอ้ยเรามีอะไรเราบ้างเผื่อแบบแฟนๆได้ไม่ซื้อซ้ำ
ก็มี
มันจะได้แบบแฟนๆจะได้ไม่ซ้ำไงพวกพี่พี่แฟนคลับจะได้รู้ว่าเฮ้ยต้องซื้อตัวไหนให้ฟุกนะอะไรอย่างเงี้ย
มีก็
ไม่แปลว่าเราจะได้เห็นคอนเทนต์เร็วๆนี้หรือเปล่า พูดไปก่อน
<laughs> ยิ่งพูดเหมือนกดดันอ่ะ
พูดไปก่อนไง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เร็วๆนี้ครับผมออนเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เออ พรุ่งวันนี้โอเค
<laughs>
อ่ะพอพูดถึงงานแสดงว่าช่วงนี้เป็นไงถ่ายทำอะไรอยู่บ้าง
ครับตอนนี้กำลังถ่ายละครอีวาดาตังอยู่ครับผม
character เป็นยังไง
เป็นแบบ <coughs> เป็นคนกลาง ช่วยเพื่อน ในหลาย ๆ อย่างอืมฮึแล้วเป็นพีเรียดด้วย
อืม
ก็จะอยู่ในป่า ช่วงนี้ก็จะเข้าป่าหน่อย เพิ่งไปมา2 วันที่แล้วก็ไปมานพวงศ์
เป็นไงพอเข้าป่าแล้ว
สนุกดี
เงียบ
<laughs> ร้อน
เออเออใช่ช่วงนี้ฝนด้วย
<coughs> ใช่ร้อน ใช่ช่วงนี้ฝนด้วยแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพื้นเป็นดินไงแล้วมันก็จะแบบ ไม่ค่อยสะดวก
อืม
อืมฮึ
อ่ะเราเป็นไง character รอบนี้
ก็นั่นแหละช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นคนแบบคอย support เพื่อน คอย support พล
อืม อืม
อือฮึ
อ่ะแล้วมีเรื่องไหนบ้างที่เตรียมออกอากาศ on air ให้เราไปกันนะ
ก็มีอุบัติรักครับ
อืม
อุบัติรักเกาะสวรรค์
อ่ะเป็นยังไง character เรื่องนี้
character เรื่องนี้เหรอ คนดีด
ชีวิตจริงเลยนะอันเนี้ย
เออในไลฟ์เลยคล้ายๆในไลฟ์เลยอะดีดๆเอออย่างนั้นเลย อือฮึ
เป็นคนแบบไหนเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
คนดีโหดูหน้าดิโหไม่ดีตรงไหน
ไม่นะเป็น
ยิ้มหวานขนาดนี้เอาอะไรมาไม่ดีได้
คนเรามันชมตัวเองก็ได้เหรอเก่งเก่ง
เออไม่มีใครชมเลยไงก็เอาออกตัวก่อนเลย
เลิศ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคุณมีเพื่อนคอยชม
อ่า
อาถามดีกว่าคุณได้ดูผลงานเพื่อนคุณไหมล่าสุดเขาบอก famous มากเลยนะ
<laughs>
คุณภาคได้ดูไหมทำไมเราไม่ดูเพื่อน
ดูดูดู ดูดูดูเป็นนี้ดูเป็นบางครั้ง
เออดูที่เขาตัดมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่บางทีไปกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็เออ
เออ
ร้านเขาเปิดเราก็แบบเออนั่งดู
เราก็เลยต้องจำใจดู
ใช่เราก็นั่งถ่ายเอ๊ะ
เออน่าคุณเนาะ
เออคุณภาครัฐไงคุณภาครัฐ
เออเป็นไงคิดว่าเป็นไงกับเขา
ใช่ ก็โอเค
เขาเล่นเป็นคนแบบใจดีหรอแบบตรงข้ามกับชีวิตจริงเวอร์
จริง ใช่แบบโอ้โหแบบหืมน่าดูไปก็ตลกไป
เออไม่เหมือนเลย
เออกระดากปากไว้เนี่ยที่พูดอะเอ้ย เออ
เออทำไมคุณหยุ่มกันตลอดเวลาเลยอะ
ฮะ
ไม่สงสารจูเนียร์บ้างเหรอ
สงสารอะอะไรครับ
แบบหยุ่มเขาบ่อยๆอะไม่สงสารบ้างเลยเหรอ
เขาชอบอยู่แล้วคนนั้นน่ะ
ชอบให้เราหยุ่มเหรอ
ใช่
เป็นแนวตบตบตีๆเหรอ
ใช่วันๆไม่มีอะไรทำบางทีก็แบบมา เขาเรียกอะไรอ่ะ ยั่วอารมณ์
ให้โดนเล่นโอ้โห
เออให้โดน ต้องโดนสักวันเหมือนวันไหนไม่ได้โดนนอนไม่หลับอ่ะ
เออแต่ว่านี่มีคนอยากให้แบบเห็นมีแบบผลงานคู่กันอีกจะมีโอกาสไหม
มี มี
มี
ตอนพิเศษนะครับ Special EP
อ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะแบบ มันจะพิเศษยังไง
มันต้องพิเศษแบบ
ความพิเศษมันต้องแบบ spoil กันนิดนึงบอก
ก็อย่างที่ทุกคนอยากดูอะครับเพราะว่าตอนในซีรีส์มันก็ดราม่าเยอะกว่าจะแบบหวานอะไรกันหวานกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องตอน7ตอน8แล้วเกือบจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เขาก็จะทำตอนพิเศษให้มันแบบดูหวานๆหรือเปล่า
หรือเปล่า
นะ
เออไม่ขมแล้วเนาะ
เออขมเยอะแล้ว
เออ แล้วก่อนหน้านี้เคยถามเนี่ยว่าแบบเอ้ยไป มีต่างประเทศเป็นไงบ้างเขาบอกว่าแบบม่วนจอยมากแล้วคุณเป็นไงบ้างไปต่างประเทศ
ม่วนม่วนจอยเหมือนกันแฟนๆที่นู่นน่ารักมาก <laughs> มาต้อนรับที่สนามบินด้วย
เออเราตื่นเต้นนะเวลาเราเห็นเลยนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตอนแรกไม่คิดว่าจะมี
ทำไมเรามัน famous มันไม่ต้องห่วงแล้ว
เอ้ย ก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นกับพวกเขาแฟนๆที่นู่นทั้งไปและกลับเลยเขาก็แบบ แนะนำร้านอาหารด้วยที่กินแบบเอ้ยจะไปกินอะไรวันนี้จะไปกินอะไรเขาก็ถามกัน
เป็นไปได้เราอยากไป fan meet อยากไปหาแฟนๆต่างประเทศ
อยากไปครับผมอยากไป
เราคิดว่าเราจะโชว์อะไรเขา
ฮะ
ถ้าไปเราจะไปโชว์อะไร
อาจจะมีเพิ่มแหละเยอะเออ
อ๋อไปคนเดียวอยากไปคนเดียวหรือว่าอยากเอาเพื่อนไปด้วย
เอาเพื่อนไปด้วยดิ
เอ้ยโอ้ยหลักเพื่อนเวอร์เลย
ได้ ขาดไม่ได้เลยถ้าขาดไปนี่ตาย เอาไปด้วยกันจะได้ตายคู่ ส่งอะไรมาเนี่ย
เอ้ยแต่งคู่คุณดีนะ
<laughs> ดี
เออถ้ารอดก็เรารอดด้วยกันถ้าตายเราก็ตายด้วยกัน
ใช่ใช่แต่ส่วนมากไม่ค่อยตายหรอกครับผมตายยากใช่ใช่ใช่ใช
เพราะว่าเราแกร่งเพราะว่าเราแกร่ง เออ่เอาสุดท้ายให้คุณฝากแฟนๆหน่อยสิสำหรับแบบว่าที่รอพระเออคุณได้ไปต่อ special แล้วก็ผลงานได้เลย
ครับผมก็ ฝากแฟนๆที่ติดตามคุณได้ไปต่อนะด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้แล้วก็ ไปดูย้อนหลังก่อนรอ Special EP ดูวนๆไปดูวนๆไปแล้วก็ฝากติดตามละครอุบัติรักเกาะสวรรค์ด้วยครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.